กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ Channel ที่รวบรวมไว้ทั้งการ cast เกมรีวิวสรุปเนื้อเรื่องและก็สาระต่างๆเกี่ยวกับเกมครับผมเอาล่ะวิดีโอนี้เราจะกลับมารีวิวเกมกันอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งชั่วโมงนี้ก็คงจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้นอกจาก Resident Evil เจ็ด ครับ เอาละครับเรื่องราวของ Resident Evil เจ็ด นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มีอาแฟนสาวของอีธานได้หายตัวไปครับและเขาได้เชื่อว่าเธอได้เสียชีวิตลงแล้วทว่าเวลาก็ได้ล่วงเลยไปกว่า สาม ปีครับเข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด วันหนึ่งอีธานได้รับจดหมายที่เขียนถึงเขาโดยจดหมายได้ลงชื่อผู้ส่งซึ่งก็คือมีอานั่นเองจดหมายเป็นเสมือนแสงสว่างเล็กๆครับที่ปลุกความหวังของอีธานขึ้นมาอีกครั้งว่ามีอานั้นยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือเขาจะต้องไปค้นหาความจริงด้วยตัวเองครับซึ่งเบาะแสที่เขามีก็คือจดหมายได้แสดงที่อยู่ของผู้ส่งด้วยและด้วยเหตุนี้เองครับการตามหาคนรักของอีธานจึงได้เริ่มต้นขึ้นและมันได้พาเขามายังเมืองดาวีแห่งรัฐลุยเซียนาที่ที่เขาได้พบกับคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูลเบเกอร์สถานที่แห่งความสยดสยองและความน่ากลัวให้เราได้ค้นหาความจริงกันครับรวมทั้งความเชื่อมโยงกับเรื่องราวในภาคก่อนๆจะเป็นยังไงบริษัทอัมเบรล่าจะยังกลับมามีบทบาทอะไรอีกบ้างความลับของเหตุการณ์ทั้งหมดและที่สำคัญอีธานจะได้พบกับมีอาอีกหรือไม่ต้องลองไปค้นหาคำตอบกันครับ ในส่วนของ gameplay จะเป็นรูปแบบของ action shooting ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งโดยกลับมาเน้นความเป็น horror ให้มากขึ้นกว่าภาคหลังๆนะครับที่เกมซีรีส์นี้จะเน้นแอคชั่นมากไปหน่อยนอกจากนี้การปรับมุมมองที่ต่างจากภาคหลักที่ผ่านๆมาก็มีการวิจารณ์กันหลากหลายด้วยเช่นกันครับ gameplay ในช่วงแรกจะมีอาวุธให้เราได้ใช้ก็แค่มีดและก็ปืนพกเท่านั้นครับโดยเมื่อดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอาวุธที่ได้มาก็จะมีอานุภาพมากขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ในแบบภาคก่อนๆที่ยังคงเอาไว้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าการเล่นช่วงแรกจะชวนให้คิดถึงเกม horror อื่นๆอาทิเช่น Outlast หรือว่า Silent Hill ก็ตามครับโดยภาคนี้จากการที่เกมได้ลดสเกลของเรื่องให้มาโฟกัสที่เมืองดาวีและ map ส่วนใหญ่จะเป็นฉากภายในคฤหาสน์ผมจึงเชื่อว่าแฟนเกมนี้ที่เคยเล่นในภาคแรกๆก็คงจะพอใจและชวนให้คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆได้อีกครั้งหนึ่งครับโดยอีธานจะต้องไขปริศนาต่างๆเพื่อหาทางไปต่อรูปแบบของการวิ่งวนไปมาเก็บของชิ้นนี้เพื่อไปเปิดประตูตรงนั้นจากนั้นก็เอาของจากด้านในประตูกลับมาแก้ปริศนาอีกต่อหนึ่งทำให้เราได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆครับขนาดผมที่ไม่ใช่แฟนเกมซีรีส์นี้เคยเล่นแค่ภาคสามก็ยังรู้สึกว่าอืมใช่นะมันต้องเป็นแบบนี้แหละครับซึ่งปริศนาที่ต้องแก้ก็ไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปครับจะมีคำใบ้บอกเราอยู่เสมอด้วยโดยผู้เล่นจะต้องตีความให้ออกเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปครับสำหรับภาพและกราฟิกที่ Capcom เลือกใช้ อาร์ อี Engine ของตัวเองก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับไม่ค่อยเห็น glitch หรือว่าบั๊กแสงและเงา detail ต่างๆก็ทำออกมาได้ดีตามยุคสมัยด้วยเช่นกันครับสำหรับผมแล้วเรื่องกราฟิกก็ถือว่าผ่านครับแต่ว่าไม่ได้ร้องว้าวอะไรมากขนาดนั้นแต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าได้มาตรฐานตามเครื่อง Next Gen แน่นอนครับ ฉะนั้นโดยสรุปแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดของ Resident Evil เจ็ด ก็คือเนื้อเรื่องครับ แต่ที่เจ๋งไปกว่าเนื้อเรื่องก็คือการลำดับเรื่องราวทำออกมาได้ดีมากๆครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะพาคุณดำดิ่งไปในความไม่รู้ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นอีธานจริงๆ ก็คือคุณไม่รู้อะไรเลยครับ และพอมาเจอเรื่องราวประหลาดในคฤหาสน์เบเกอร์ คุณก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นมากมายครับ จากนั้นเกมจะพาคุณให้ดำดิ่งลึกลงไปอีกนะครับ จนถึงจุดที่ลึกที่สุด แล้วจะค่อยๆคลายปมออกมาทีละนิดทีละนิดครับ จนคุณร้องอ๋อไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการเฉลยคำตอบ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชอบเล่นเกมที่เนื้อเรื่องดีๆแน่นๆ Resident Evil เจ็ด คือเกมที่คุณจะต้องหามาเล่นเป็นอย่างยิ่งครับ และผมยืนยันว่าคุณผู้ชมจะสนุกไปกับมันแม้จะไม่รู้เรื่องภาคเก่าๆ ก็จะยังเข้าใจเนื้อหาในภาคนี้ได้ครับ สุดท้ายคะแนนที่ผมจะให้ก็คือ เก้า เต็ม สิบ คะแนนครับผม คือผมขอหัก หนึ่ง คะแนนจากการที่เกมมันสั้นไปหน่อยครับคุณผู้ชม โดยถ้าคุณเล่นครั้งแรกโดยไม่ได้ไปดูที่ไหนมาก่อน ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ปริศนาอะไร ผมคิดว่าเวลาเฉลี่ยในการเล่นจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมซื้อในเวอร์ชัน พี เอส สี่ หรือว่า Xbox One ผมคิดว่ามันอาจจะแพงไปนิดนึง แต่ก็ยังแนะนำให้ซื้อนะครับในทางกลับกันนะครับ ราคาใน Steam จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งผมคิดว่าราคานี้เหมาะสมมากๆนะครับ อีกทั้งเท่าที่ผมทราบนะครับ จะมี ดี แอล ซี Not a Hero มาให้เล่นฟรีๆกันอีกด้วยทั้ง สาม แพลตฟอร์มครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจจะซื้อใน Steam ก็อย่าลืมไปเช็คสเปคขั้นต่ำในเว็บของ Steam ก่อนซื้อได้นะครับ ว่าเครื่องของตัวเองนั้นสามารถเล่นได้หรือเปล่า เอาละครับ สุดท้ายผมยังเชื่อว่าเกมเมอร์อีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ซื้อเกมนี้ รวมทั้งแฟนเกม Resident Evil อีกหลายคนผมก็เชื่อว่ายังรอการตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ขอให้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ เพื่อที่จะได้ไปตัดสินใจต่อไป ว่าจะซื้อเกมนี้หรือเปล่านะครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวไปก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนครับ คุณผู้ชมเท่านั้นครับที่รู้ว่าเกมนี้จะใช่เกมที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่า และจะคุ้มค่าเงินที่ซื้อไปหรือเปล่านั่นเองครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมพอจะหาซื้อได้ ก็แนะนำให้เล่นของถูกลิขสิทธิ์นะครับ ผู้พัฒนาเกมเขาจะได้มาสร้างเกมใหม่ๆให้เราได้เล่นกันอีกเนาะ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ